สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2ค่ะจำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีขาว 2 เส้น สีแดง 2 เส้นนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรียงปลายริบบิ้นทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ เราวัดลงไปนะคะที่ความยาวค่ะ9 เซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่ 1 ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมานะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่ 2 ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านมานะคะทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือเราสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายเราสอดมานะคะทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราพลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากด้านบนนะคะ เราก็จับลงมานะคะด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาทางซ้ายเราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราดึงทั้ง4เส้นให้แน่นๆไว้นะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นสีขาว จับพาดขึ้นไปด้านบนค่ะ เอาเส้นสีแดงเส้นที่2พาดทับเส้นที่1ค่ะ เส้นสีขาวเส้นที่3พาดทับเส้นที่2ค่ะ เอาเส้นสุดท้ายออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่4พาดทับเส้นที่3ลงไปค่ะ นี่นะคะ ฐานของริบบิ้นก็เส้นก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจับตรงฐานข้างล่างสุดนะคะ รวบ4เส้นค่ะ เนี่ยค่ะ รวบปลายทั้ง4เส้น นิ้วโป้งข้างซ้ายกดไว้นะคะ ตรงกลางของฐานค่ะ รวบทั้ง4เส้นลงมาค่ะ แล้วกดลงไปให้ต่ำสุดนะคะ แล้วเราจะหมุนฐานของริบบิ้นทันนะคะ ให้มาอยู่ตรงกรวยสีขาวค่ะ หมุนมานะคะ สีขาวนี้ไม่ใช่นะคะ หมุนมาค่ะ หมุนตามฐานมาเลยค่ะ สีแดงนี้ก็ไม่ใช่นะคะ หมุนมาอยู่ที่กรวยสีขาวนี่ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มเลยนะคะ พอเราอยู่ตรงสีขาวแล้วนะคะ ริบบิ้นนะคะ มีทั้งหมด4เส้นนะ เอาเส้นที่อยู่ข้างนอกสุดก็คือสีแดงค่ะ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวา จับริบบิ้นนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวามือ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานสีแดงค่ะ สอดลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะได้ประมาณนี้นะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ จับ2เส้นนี้ไว้ค่ะ จับริบบิ้นมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ เอาเข้าไปอยู่ในกลีบดอกสีแดงนะคะ นี่ค่ะ อยู่ด้านในนะคะ เส้นต่อมาเส้นสีแดงค่ะ จับริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ อยู่ด้านในนะคะ เส้นต่อมาเส้นสีขาวค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวา จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ สอดลงมาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ดึงนะคะ ไล่ดึงทีละเส้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะอยู่ทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้ครบทั้ง 4 เส้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ